สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ คุณหมอธนสิทธิ์หงส์พนัสแล้วค่ะ คุณหมอคะวันนี้ต้องมีคำถามค่ะเกี่ยวกับโรคหืดมานะคะ ซึ่งมีข้อสงสัยว่าปัจจุบันนี้มลภาวะเยอะเหลือเกินค่ะ ทั้งฝุ่น PM 2.5 ทั้งสารพิษต่างๆ สิ่งพวกนี้ค่ะทำให้เราแบบป่วยทางเดินหายใจจนเป็นโรคหืดไหมคะ
ครับโรคหืดก็เป็นโรคชนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับหลอดลมนะครับซึ่งเกิดจากการอักเสบเรื้อรังที่เกิดจากการแพ้ฝุ่นเนี่ยนะครับมันเป็นอนุภาคที่มีสารต่างๆผสมกันซึ่งอาจจะมีสารก่อภูมิแพ้อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คนที่เป็นโรคหืดอยู่แล้วเนี่ยอาการกำเริบขึ้นง่ายนะครับ
อ๋อ คือมลภาวะเนี่ยกระตุ้นให้ผู้ป่วยเนี่ยค่ะเกิดอาการกำเริบขึ้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆโรคหืดเนี่ยค่ะมันอันตรายไหมคะพอดีเห็นในหนังแล้วก็ถ้าเกิดอาการขึ้นมาแล้วแบบไม่ทัน จะถึงขั้นเสียชีวิตไหมคะ
คนไข้โรคหืดถ้าควบคุมโรคไม่ดีแล้วมีสิ่งกระตุ้นที่รุนแรงพอทำให้เกิดอาการรุนแรงแบบเฉียบพลันนะครับอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ครับ
แล้วแบบนี้ใครคือกลุ่มเสี่ยงบ้างคะคุณหมอคะ
กลุ่มเสี่ยงของไข้โรคหืดจริงๆโรคหืดเนี่ยพบได้ทุกช่วงอายุตั้งแต่เด็กเล็กๆจนผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุนะครับ คนกลุ่มเสี่ยงของโรคหืดเนี่ย ก็คือคนที่มีประวัติครอบครัวที่มีคนไข้โรคหืดอยู่แล้วหรือเป็นภูมิแพ้อากาศอยู่แล้วภูมิแพ้อากาศเนี่ยก็คือเกิดที่ตรงจมูกโรคหืดเนี่ยเกิดที่หลอดลม นะครับ
ฉะนั้นก็คือ เราทุกช่วงวัยใช่ไหมคะคุณหมอคะที่สามารถที่จะเกิดโรคนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปสัมผัสกับสารภูมิแพ้นั้นเมื่อไหร่ถูกต้องไหมคะแล้วทีนี้เราก็อาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนเลยค่ะว่าเอ้ยเราแพ้อันนี้หรือเปล่าอะไรคะที่ทำให้เรารู้ว่าเอ้ยอาการนี้แหละฉันอาจจะเป็นโรคหืดแล้วเงี้ยค่ะคุณหมอ
ใช่ครับ อาการของโรคหืดเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเป็นเด็กเล็กๆเด็กเล็กๆเนี่ยหลอดลมเขาเล็กดังนั้นเนี่ยอาการของโรคหืดจะเด่นชัดเช่นมีอาการเหนื่อยนะครับมีหายใจเสียงวีดนะครับโดยเฉพาะ มักจะเป็นเวลาตอนกลางคืนหรือตอนอากาศเย็นๆเพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่กระตุ้นทำให้เกิดโรคหืดได้ง่ายนะครับแต่ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยหลอดลมค่อนข้างโตดังนั้นเนี่ยหลอดลมตีบเล็กน้อยเนี่ยคนไข้มักจะไม่มีอาการอะไรเลย เพราะฉะนั้นคนไข้โรคหืดในผู้ใหญ่ที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่อาการเริ่มต้นมักจะเป็นเวลาเราเป็นหวัด ก็จะไอนาน เช่นคนในบ้านบางคนเป็นหวัดพร้อมๆกันไอหายแล้วคนนึงไอนานเหลือเกินแสดงว่าหลอดลมเขาไวค่อนข้างเยอะ นะครับสองก็คือคนไข้ที่เหนื่อยง่าย นะครับเช่นขึ้นมันสะพานลอยปกติขึ้นสบายๆพอช่วงนึงว่าทำไมเหนื่อยจัง
อ๋อดูผิดไปเหนื่อยอ๋อ
นะครับ ใช่แต่ถ้าเป็นเยอะกว่านั้นนะครับก็จะมีเรื่องของ ไอเรื้อรังโดยเฉพาะไอตอนกลางคืนตื่นมากลางคืนเพื่อไอ นะมีการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกตอนกลางคืนโดยเฉพาะตอนหายใจออก มีหายใจเสียงวีดนะครับ อันนี้คืออาการของโรคหืดซึ่งไม่จำเป็นต้องมีอาการทั้งหมดบางคนเป็นน้อยบางคนเป็นเยอะต่างกันครับ
อาจารย์หมอคะถ้าเกิดว่าเรามีอาการอย่างที่คุณหมอกล่าวมาเนี่ยค่ะเราควรมาพบแพทย์ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมคะหรือว่า บางคนเนี่ยอาจจะแบบเอ๊ะฉันอาจจะเป็นหวัดกินยาแก้แพ้หน่อยก็ได้หรือเปล่าคะอาจารย์
จริงๆแล้วโรคหืดในบางคนเนี่ยแยกค่อนข้างยากนะครับแต่ไม่ว่าโรคอะไรถ้ามาหาแพทย์แล้ววินิจฉัยได้เร็วก็จะดีต่อคนคนนั้นแล้วก็ง่ายต่อการรักษา
ทีนี้เข้าสู่เรื่องของการรักษาถ้าสมมติว่าคนไข้ที่เป็นหืดหรือว่าเราพบว่าอาการเราไม่ค่อยโอเคแล้วมาหาคุณหมอแล้วคุณหมอ ส่วนใหญ่เรารักษายังไงคะคุณหมอคะ
โรคหืดเนี่ยเราการแบ่งการรักษาโดยการใช้ยากับไม่ใช้ยาซึ่งต้องควบคู่กัน ผมจะพูดถึงการใช้ยาก่อนนะครับการใช้ยาของโรคหืดเนี่ยเราต้องแบ่งยาเป็นยาที่ควบคุมโรคกับยาที่ฉุกเฉินเรียกยาฉุกเฉินคือยาขยายหลอดลมนั่นเองนะครับ คิดซะว่าโรคหืดเนี่ยมันเป็นโรคเรื้อรังคิดซะว่ามันเหมือนเบาหวานความดัน นะครับซึ่งบางทีอาการมันไม่ชัดเจนเพราะคนไข้โรคหืดอย่างที่บอกคือหลอดลมเนี่ยในผู้ใหญ่ตีบนิดนึงไม่มีอาการเลย เหมือนเบาหวานน้ำตาลขึ้น 200-300 บางทีคนไข้ก็ไม่มีอาการเลยเหมือนกัน นะครับดังนั้นการควบคุมโรคหืดที่ดีเนี่ย ก็ต้องใช้ยาเป็นประจำเช้าเย็นนะครับ การใช้ยาเป็นประจำเราเรียกยาควบคุมคือใช้เช้ากับใช้ตอนเย็นหรือปัจจุบันเนี่ยมียาที่ใช้วันละครั้งแล้วด้วยเหมือนกัน นะครับ จุดมุ่งหมายคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาฉุกเฉินเลยก็คือไม่มีอาการเลยนั่นคือจุดมุ่งหมายหลักของการรักษาโรคหืด นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยเวลาเกิดมีอาการปุ๊บก็มักจะใช้ยาฉุกเฉินพอใช้ยาฉุกเฉินปุ๊บยาขยายหลอดลมก็จะดีขึ้น แต่ว่า ตัวสาเหตุจริงๆที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในหลอดลมเนี่ยมันยังไม่ได้รับการรักษาเลยเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยในอนาคตก็จะเป็นบ่อยขึ้นรุนแรงขึ้น ถ้าปล่อยให้การอักเสบเรื้อรังนี้เป็นนานๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลอดลมเนี่ย มันจะหนาขึ้น หลอดลมหนาขึ้นรูก็เล็กลง คิดสภาพโรคหืดเวลากำเริบเนี่ยหลอดลมตีบตัวปุ๊บ เราใช้ยาขยายหลอดลมปุ๊บขยายเท่าเดิมก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าในอนาคตถ้าเราปล่อยไม่ควบคุมหลอดลมก็จะหนารูก็เล็กตีบตัวก็ตีบเยอะพอใช้ยาขยายหลอดลมก็ขยายได้แต่ว่ารูก็ไม่ได้โตขึ้นเท่าไหร่เพราะหลอดลมหนาไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดมุ่งหมายอีกอันหนึ่งในการรักษาโรคหืดคือป้องกันไม่ให้หลอดลมมันหนาส่วนการรักษาโดยไม่ใช้ยานั้นนะครับก็เนื่องจากโรคหืดเนี่ยเกิดจากเราหายใจสิ่งก่อภูมิแพ้เข้าไป นะครับดังนั้นสิ่งก่อภูมิแพ้เนี่ย ในโลกนี้ สารจากธรรมชาติสารสังเคราะห์ทั้งหลายแพ้ได้หมดนะครับอย่าคิดว่าสารออร์แกนิกเราไม่แพ้แน่ๆ บางคนก็แพ้กลิ่นดอกไม้ดอกไม้ก็ธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นสารก่อภูมิแพ้เนี่ยมันมีเยอะมาก แต่ถ้าอยากจะตรวจสารก่อภูมิแพ้ ทางโรงพยาบาลก็มีตรวจให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเซตการตรวจเนี่ยมันจะตรวจได้ ประมาณ 20-30 อย่าง แต่สารก่อภูมิแพ้มันเป็นร้อยแต่ถ้าเรารู้ก็จะดีกว่านะครับ การหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้เนี่ย สารก่อภูมิแพ้ที่พบบ่อย ในประชากรโลกเลยไม่เฉพาะไทยนะครับก็คือ1ก็คือเรื่องของไรฝุ่นซึ่งเป็นแมลงตัวเล็กๆเท่าฝุ่นชอบอยู่ตามห้องนอนทั้งหลาย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมโรคหืดมักจะเกิดตอนนอนนะครับ2คือ มูลแมงสาบ รู้จักแมลงสาบนะครับ
รู้จักค่ะ
3คือเชื้อรา เชื้อราเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อราที่ผนังวอลเปเปอร์หรือเชื้อรา ตามธรรมชาติที่มันปลิวอยู่ในอากาศ นะครับ แล้วก็รังแคสัตว์รังแคสัตว์บางคนบอกว่าอ่ะเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวแพ้ขนสัตว์แต่จริงๆขนสัตว์เนี่ยขนาดมันไม่เล็กนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคงไม่สามารถหายใจขนสัตว์เนี่ยเข้าไปในหลอดลมได้
ค่ะ
สัตว์ส่วนใหญ่ที่เราแพ้จริงก็คือเศษผิวหนังที่ตายไปแล้วของสัตว์ที่มันปลิวได้แล้วลองหายใจเข้าไป
อ๋อ
ทำให้เกิดเรื่องได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะแพ้อะไรก็ตามส่วนใหญ่คนไข้โรคหืดเนี่ยเราจะแนะนำอย่างนี้ครับ จัดการห้องนอนให้ดี
อืมค่ะ
นะครับ ผ้าม่าน เตียงเนี่ยสำคัญที่ฟูกเพราะผ้าปูที่นอนคงเปลี่ยนเป็นประจำอยู่แล้วสำคัญที่ฟูกกับหมอน โดยเฉพาะฟูกเนี่ยเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆเพราะมันใหญ่ นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นฟูกเนี่ยเราคงต้องใช้ดูดไรฝุ่นเป็นประจำ นะครับหนังสือก็ควรเก็บไว้ในกล่องพลาสติก เสื้อผ้าทั้งหลายก็ควรอยู่ในตู้ นะครับเพื่อลดโอกาสที่เราจะสูดสารก่อภูมิแพ้เข้าไป
อืมเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมให้เคลียร์ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันดับแรกหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้เรื่องการออกกำลังกายการออกกำลังกายที่ดีทำให้โรคหืดคุมได้ง่ายขึ้น นะครับเพราะโรคหืดอย่าลืมว่าโรคหืดเป็นโรคเรื้อรัง
ค่ะ
เหมือนเบาหวานความดัน ส่วนตัวผมเนี่ยไม่แนะนำว่ามีอาการค่อยใช้ยาผมไม่แนะนำ เพราะว่ามันก็เหมือนกับคนไข้เบาหวานบอกว่ามีอาการค่อยกินยา ปัญหาในอนาคตเกิดแน่
ใช่ค่ะ
นะครับ การออกกำลังกายที่ดีเนี่ยก็คือการออกแบบ cardio นะครับ
ไปวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไปวิ่งก็ได้ว่ายน้ำก็ได้ว่ายน้ำยิ่งดีแต่วิ่งเนี่ยขอนิดนึงช่วงนี้ฝุ่นเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราวิ่งกลางแจ้งแล้วฝุ่นเยอะเราก็สูดฝุ่นเข้าไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
ก็คงไม่ดีกับโรคหืดนะครับคงเลือกช่วงเวลาที่วิ่ง นะครับถ้าวิ่งข้างนอกไม่ได้ก็วิ่งในบ้าน ซื้อลู่วิ่งอะไรก็ได้ให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ต่อไปก็คือ วัคซีน ของโรคหืดเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไม่อยากให้คนไข้โรคหืดติดเชื้อทางเดินหายใจเพราะจะทำให้โรคหืดกำเริบได้ วัคซีนที่เหมาะสมเนี่ยของไข้โรคหืดก็คือ1ก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ นะครับ2ก็คือวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ pneumococcal วัคซีนนะครับและในอนาคตก็คงจะแนะนำโควิดวัคซีนด้วย นะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ค่อนข้างครบถ้วนเลยค่ะข้อมูลเรื่องของการดูแลรักษานะคะทีนี้ข้อสงสัยต่อมาที่คนแบบชอบถามกันมากเลยค่ะเราจำเป็นจะต้องพกยา เหมือนที่ในละครที่พกถ้าเกิดว่าใครเป็นต้องพกไว้เป็นประจำไหมคะคุณหมอคะ
ผมแนะนำอย่างนี้ต่อให้โรคหืดคุมได้ดี ควรจะพกยาฉุกเฉินไว้เป็นประจำ เมื่อกี้จำได้ไหมครับมียาควบคุมกับยาฉุกเฉิน
ค่ะ
ยาฉุกเฉินคือยาขยายหลอดลมยาฉุกเฉินก็จำเป็นเหมือนกัน นะครับยกตัวอย่างสมมุติ เราขับรถไป รถติดข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุพอดีข้างๆมีเผาหญ้าพอดี
อ๋อ
ควันก็เต็มไปหมดเลย คนปกติก็ยังสำลักควันแย่เลยคนไข้โรคหืดก็ต้องกำเริบอยู่แล้วถ้าเราไม่มียาฉุกเฉินติดตัวเกิดอะไรขึ้นหลอดลมก็ตีบเราก็จะแย่ได้ครับ
ค่ะ คือเข้าใจโดยธรรมชาติเลยค่ะว่าคนที่เป็นโรคหืดนะคะคือพอเราหายใจติดค่ะแล้วมันมากับอาการกลัวค่ะคุณหมอคะทีนี้เราก็เลย อาจจะแบบว่าคนต้องปฏิบัติตัวยังไงถ้าเกิดมันเกิดแบบฉุกเฉินขึ้นมาแบบเนี้ยค่ะเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับถ้าสมมติเราเจอคนไข้โรคหืดกำเริบ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือให้เขาตั้งสติก่อน แล้วก็ให้เขานั่งการนั่งเนี่ยการหายใจจะดีกว่าการนอนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ถามเขาถึงยาฉุกเฉินถ้าเขาเอาติดตัวมา ก็ให้เขาสูดยาฉุกเฉิน
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าดูท่าไม่ดีเช่นไม่มียาฉุกเฉินอาการค่อนข้างเยอะทีเดียว รีบตามคนมาช่วยถ้าในกรุงเทพก็กด169 นะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะแล้วโรคหืดเนี่ยค่ะจริงๆเรารักษาให้มันหายขาดเลยได้ไหมคะ
โรคหืดเนี่ยต้องยอมรับว่าโรคหืดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยหายขาด นะครับเพราะว่ามันเกิดจากเราสูดสิ่งที่แพ้เข้าไปถ้าเรายังอยู่ใกล้ยังสูดสิ่งที่แพ้อยู่ใกล้สิ่งที่แพ้เนี่ย โอกาสหายขาดเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามโรคหืดจริงๆเป็นโรคที่ควบคุมโรคได้ง่ายมาก โรคหืดก็จะเหมือนพวกเบาหวานความดันนะครับเบาหวานความดันก็รักษาไม่หายขาดแต่เรารักษาเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นเดียวกันกับโรคหืดถ้าเราควบคุมได้ดีนะครับเวลาเราสูดสิ่งที่แพ้เยอะๆหรือเวลามีตัวกระตุ้นเยอะๆเราก็จะไม่เป็นเยอะไม่เป็นหนักแล้วก็รักษาไม่นานคนที่คุมไม่ดีเนี่ยก็จะรักษานานมากแล้วก็จะเป็นค่อนข้างหนักนะครับ อย่างเช่น คนดัง เช่นเดวิดเบคแฮมเขาเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพถูกไหมครับ
อ๋อ
เขาก็เป็นโรคหืด
อ๋อ
แต่เขาสามารถออกกำลังกายวิ่งในสนามได้เต็มเวลาเพราะว่าเขาคุมได้ดี
อ๋ออันนี้กำลังจะถามเลยค่ะว่า ที่บอกว่าให้เราไปออกกำลังกายแล้วก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ฉันเป็นหืดแล้วกลัวไปแล้วหายใจไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะมันจริงๆแล้ว มันจะเกี่ยวข้องกันไหมคะหรือว่ากลัวเกินไปหรือเปล่าแบบนี้
ปกติแล้วเราควรจะประเมินตัวเองก่อนเวลาออกกำลังกาย นะครับคือเราออกกำลังกายอย่างพอเหมาะไม่ฝืนตัวเองเกินไป นะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติเรามีนาฬิกาจับชีพจรนะครับเดี๋ยวนี้สมาร์ทวอทช์เยอะแยะนะครับ ถ้าเราวิ่งอยู่ในโซน2โซน3เนี่ยของชีพจรเนี่ยก็ยังโอเคถ้าเกิดวิ่งในโซน5นานๆต่อให้คนปกติก็แย่เหมือนกันนะครับและคนไข้โรคหืดถ้าคุมได้ดีแล้วเนี่ยก็สามารถออกกำลังกายได้ตามปกติเลยแต่ถ้าคุมได้ยังไม่ดีและอยากออกกำลังกายเราก็จะแนะนำว่าเราควรสูดยาขยายหลอดลมหรือยาฉุกเฉินก่อนออกกำลังกายจะทำให้เราออกกำลังกายได้ดีขึ้น นะ
อยากจะให้คุณหมอแนะนำว่า สำหรับกลุ่มที่เป็นคนไข้แต่ว่ายังมีพฤติกรรมเช่นการสูบบุหรี่การนอนดึกหรือว่าการไม่ได้ออกกำลังกายอยากจะให้คุณหมอแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ เรื่องการสูบบุหรี่เนี่ยคนปกติก็ไม่ควรสูบอยู่แล้วเพราะบุหรี่เนี่ยมีสารก่อภูมิแพ้ สารก่อมะเร็ง นะครับแล้วก็จริงๆบุหรี่เนี่ยทำให้เกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนอกจากที่เรารู้ว่ามันเกิดถุงลมโป่งพองมันเกิดมะเร็งปอดแล้วก็ตามนะครับ บุหรี่เนี่ยก็ยังทำให้โรคหืดกำเริบได้ง่ายและคุมได้ยากขึ้นด้วย นะครับดังนั้นการเลิกบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันนึงในการรักษาโรคของหลอดลมเช่นโรคหืดเป็นต้นนะครับ ส่วนเรื่องการนอนดึกเนี่ยการนอนดึกทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียมากขึ้น นะครับโอกาสติดเชื้อต่างๆมากขึ้น โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ก็ติดเชื้อ ทางเดินหายใจก็พบบ่อย ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรนอนดึกเราควรจะนอนในผู้ใหญ่เนี่ยก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะฉะนั้นก็ต้องดูแลร่างกายกันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ป่วยหรือว่าในบ้านคุณเป็นผู้ป่วยมีอาจจะมีเด็กที่เป็นโรคหืดอยู่อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องผู้ปกครองที่สูบบุหรี่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ โอ้อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้จักบุหรี่มือหนึ่งอยู่แล้วก็คือคนสูบเอง
อา
บุหรี่มือสองคือสมมติเรานั่งนี้แล้วมีคนสูบอยู่ในห้องอากาศถ่ายเทไม่ดีเราก็สูดควันบุหรี่เข้าไปนี่คือบุหรี่มือสอง
อา
บุหรี่มือสามเนี่ยสำคัญกับในเด็กเล็กๆกับผู้หญิงตั้งครรภ์บุหรี่มือสามคืออะไรสมมติบ้านเรามีคนสูบบุหรี่แต่เขาอ๋อสูบบุหรี่ข้างนอกเลยสูบเสร็จปุ๊บเข้ามา
อืม ค่ะ
คนที่ไม่สูบบุหรี่สิ่งที่เราจะรู้สึกได้คือเราได้กลิ่นบุหรี่
ใช่
จากคนที่สูบบุหรี่แต่คนสูบบุหรี่จะไม่รู้สึกว่ากลิ่นบุหรี่ติดตัวเพราะเขาชินกับกลิ่น บุหรี่มือสามเนี่ยในเด็กเล็กๆที่มีโรคหลอดลมอยู่แล้วเนี่ยหรือในผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยเด็กในครรภ์เนี่ยออกมาแล้วก็จะมีโอกาสเป็นโรคหลอดลมได้มากกว่า
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นบุหรี่มือสามสำคัญเหมือนกันนะครับ
โอ้อันนี้ต้องยิ่งระวังเลยนะคะ
ยารักษาโรคหืดเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันก็คือยาสเตียรอยด์นั่นเอง แต่ยาสเตียรอยด์เนี่ยเวลากินนานๆถ้าเป็นแบบรูปกินนะครับกินนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดผลข้างเคียงเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยดีไซน์มาให้เป็นยาที่ใช้สูดนะครับยาใช้สูดเนี่ยขนาดของยาเนี่ยต่ำกว่ายากินเป็น100เท่า ผลข้างเคียงก็ต้องลดลงแต่อย่างไรก็ตามถ้าสูดไม่ถูก ยาก็แทบจะไม่ออกฤทธิ์เลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้โรคหืดเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือต้องสูดยาให้ถูกต้อง เราต้องเลือกวิธีเพราะว่ามันมีอุปกรณ์การสูดหลายอย่าง เราต้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับคนไข้นั้นๆนะครับถ้าคนไข้นั้นทำยังไงก็ทำไม่ได้เช่นคนสูงอายุมือสั่นจำไม่ค่อยได้ที่บ้านไม่ค่อยมีคนดูแล เราคงไม่อยากให้คนไข้สูดเองเพราะสูดเองเนี่ยคนไข้พลาดแน่นอน เราก็จะมีวิธีต่างๆในการเพื่อให้ยาเนี่ยเข้าไปสู่คนไข้เข้าไปในหลอดลมคนไข้เพื่อควบคุมโรคหืดได้นะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราก็น่าจะได้สาระข้อมูลที่ค่อนข้างเพียงพอมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเป็นโรคหืดอยู่หรือเปล่านะคะก็สามารถที่จะเรียนปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางของเราได้นะคะโดยช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะซึ่งวันนี้ต้อมเองแล้วก็รายการ CSC Channel นะคะต้องกล่าวขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และอย่าลืมนะคะสุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้ากับเราศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาค่ะสวัสดีค่ะ